สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็ได้มีโอกาสได้ออกมาข้างนอกนะ ก็อยู่ที่ร้านขายต้นไม้ก็มาสะดุดกับดอกไม้สวยๆนะคะ ดอกไม้จริงค่ะ ดอกกุหลาบเนาะ สวยงามมาก จริงๆแล้ววันนี้เราตั้งใจที่จะมาแวะดูต้นดอกเฟื่องฟ้านะคะ เพื่อที่เราจะเอาไปปลูกนะ ดูดอกกุหลาบสีแดงค่ะทุกคน สวยงามมาก จะไปปลูกทำเป็นคันรั้วนะ เดี๋ยวเราไปดู เนี่ย คันรั้วหน้าบ้านจะได้มีดอกไม้สวยๆ เวลาเราขับรถเลี้ยวเข้าบ้านก็จะได้มองดูดอกไม้สวยๆด้วยเนาะ ก็จะชอบมานานแล้วนะสำหรับดอกเฟื่องฟ้า แต่ไม่มีโอกาสนะคะ ไม่มีโอกาสได้มาดูที่ร้าน วันนี้ก็เลยถือโอกาสเลย ก็เลยได้ถ่ายดอกไม้สวยๆ หลายชนิดให้ได้ดูกันนะคะ วันนี้บรรยากาศข้างนอก เดี๋ยวเราจะเดินดูไปเรื่อยๆเนาะ นี่ เนี่ยเขาจะทำแบบ ทำเป็นพุ่มออกมาให้เลยนะคะทุกคน โอ้โห ใบด่างชอบเลย <laughs> ดอกชบาสีแดง แต่มีใบด่างที่สวยงาม นี่สิ่งที่เราต้องการคือดอกเฟื่องฟ้า อันนี้จะเป็นสีขาวอมชมพู สวยงาม เป็นพุ่มใหญ่แล้วนะคะ สวยงามเลยดอกเฟื่องฟ้า เห็นไม้ด่างไม่ได้ เห็นใบด่างไม่ได้ เป็นอะไรเขาเรียกได้ว่าความชอบส่วนบุคคล <laughs> จะเรียกได้ว่าชอบใบด่าง แล้วก็ดอกไม้สวยๆนะคะ นี่ ประมาณนี้ก็ได้นะ โอเคเลย สวยงาม และนี่คือสิ่งที่เราได้มาวันนี้ ดอกเฟื่องฟ้า นี่ค่ะ คนละสีนะ นี่จะออกสีส้ม ส้มๆ จะบานเย็นจะส้มก็ไม่ส้ม จะบานเย็นก็ไม่บานเย็นนะ ดูใกล้ๆ <laughs> คล้ายๆ แต่ไม่ส้มอ่ะ สีชมพู สีบานเย็น อันนี้สีบานเย็น อันนี้สีชมพู เออ เรียกถูกแล้วค่ะ อันนี้สีขาวอมชมพูหรือเปล่า เนาะ ส่วนอันนี้จะสีส้ม ที่ได้มาวันนี้นะ สีส้มสวยงาม ได้มาแอบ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 ดอกชบา เขาเรียกชบาดอกซ้อนค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ กำลังออกดอกนะ ก็ได้มาเสริมต้นหนึ่งนะ จริงๆแล้วมีเยอะ แต่ชอบที่ดอกชบาที่มีใบด่าง เดี๋ยวไปคราวหน้าเราจะไป <laughs> จีบ จะไปจีบเอา แต่วันนี้ตั้งใจที่จะซื้อนี่นะคะ นี่สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ